ในขั้นตอนแรกเราจะทำการละลาย บีแว็กซ์และคนให้ละลาย หลังจาก บีแว็กซ์ ละลายแล้วเราจะเติมพาราฟินแว็กซ์เข้าไปและคนให้เข้ากัน หลังจากส่วนผสมเข้ากันแล้ว เราจะใส่วาสลีนลงไปและกวนให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราจะเติมเมนทอลลงไป เมื่อเมนทอลละลายแล้ว เราจะเติมการบูร น้ำมันระกำ น้ำมันยูคาลิปตัส และน้ำมันเปปเปอร์มินต์ลงไป เมื่อคนส่วนผสมทุกอย่างจนเข้ากันหมดแล้ว เราจะเติมส่วนประกอบที่สำคัญที่สุด นั่นคือน้ำมันหอมระเหยกระวานค่ะ หลังจากส่วนผสมทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว เราจะไม่ทิ้งไว้จนเย็นเกินไป เพราะจะทำให้แข็งตัว เมื่อเริ่มอุ่นเราจะตักใส่บรรจุภัณฑ์ทันทีค่ะ